สมัยนี้ชายจริงแมนเต็มร้อยมันช่างหายากซะเหลือเกิน ถ้าสาวๆเกิดไปปิ๊งไปหลงรักเก้งหลงรักกวางเข้าแล้วก็จะมานั่งเสียใจทีหลังนะ แต่ไม่เป็นไร สามสาวมีวิธีจับผิดเก้งกวางมาฝากกัน จะได้รู้กันให้ไวไม่โดนหลอกนะเออ
สาวหวาน
แกช่วยเป็นผู้ชายชอบผู้ชายให้หน่อยได้ไหมอะคือฉันสงสัยว่าเขาออกตุ๊ดตุ๊ดอะ
จริงเหรอตัว
อืม แบบว่าถ้าเกิดเขาเห็นผู้ชายล่ำๆอย่างแก
ได้
จะได้รู้ไงว่าแบบเขาชอบหรือเปล่า
ได้ได้อ่ะอ่ะช่วยก็ได้
โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวฉันไปตามเขามาก่อน
ได้เลยตัว
โอเคนะ
ได้ไปไปไป
อ้ามาแล้วมานั่งนี่เร็ว
เออหวัดดีหวาน เออหวัดดีครับ ชื่ออะไรครับ
นี่นี่บอยเพื่อนฉันเอง
เออหวัดดีครับหวัดดีครับ
หวัดดีเธอ
<laughs>
เออ หล่อ
แหละ
อ๋อ
หวัดดีตัว
ทำทำความรู้จักกันไว้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องรีบนะหล่อน
ได้ได้ไปเลยไปเลย จังหวะละที่นี่
อะไรอะไร ว่าไงสบายดีไหมครับว่าไงสบายดีไหม
อืมกางเกงซื้อมาสวยดีนะครับ
มาจับขาเขาอะ
ผมดูยาวสรวยด้วยนะครับ
อืม อ๋ออ๋อผมยาวผมยาวไว้ผมอยู่
โอ้โห
นี่เล่นกล้ามมาเพิ่งไปฟิตมาปึงปังเลยล่ะนี่แน่นซิกแพคแน่นเปรี้ย
แน่นจริง ใจคอ สเปคเลยอ่ะเนี่ย อ๋อโอ้โอ้
นี่ขอหยิบโทรศัพท์แป๊บนึงนะเหมือนโทรศัพท์จะเข้าโอ๊ยโอ๊ย
อืม หยามกันอย่างนี้อดไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้อ โอ้โอ้โอ๊ยยายายาช่วยด้วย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 
เอาละ ไม่อยู่ด้วย สักที มาแล้วมาแล้ว เอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้า
เฮ้อ
ช่วยด้วย
เออโอ้เอ้ยเยอะ ไหนๆก็ไหนๆไม่ไหวแล้ว
บัตรสิบัตรทวง
เห็นรู้รู้ไปเลย
หวานรับไม่ได้
รู้ก็รู้ไป
สาวหวานหวานให้เพื่อนชายหุ่นล่ำมาเป็นตัวล่อให้เก้งกวางทั้งหลายปรากฏตัวแต่โดยดี รับรองเจอแบบนี้เข้าไปอดไม่ไหวเก็บอาการไม่อยู่แน่นอน
ผู้ชายหายไปไหนหมด
สาวเปรี้ยว
ลาลาลา ติดกล้องไว้ดีกว่าอยากจะจับผิดใครบางคน ไฮไฮไฮ ติดกล้องไว้แบบเนี้ย หลักฐานมันมัดมือ
เออ
นี่ตัว
ว่าไง
เฮ้ยเนี่ยฉันซื้อหมวกมาช่วยดูหน่อยสิ
โอ้ก็ สวยดีงั้นงั้นแหละ
อืม
อืม
นี่นี่นี่มีเสื้อสีชมพูด้วยนะ
สีชมพูเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โอ้โอ้ยเป็นไรเปรี้ยว
โอ๊ย ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องเหรอปวด
เดี๋ยวมาได้ปะ
ปวดท้องเมนหรือปวดท้องขี้
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว โอ๊ย นี่ตี
อะ ว่าไง
ไปซื้อยาให้หน่อยสิ
สิยาเซเว่นมันไกล
อุ๊ยแบบว่าปวดท้องไม่ไหวแล้วอะ
โอ้โอ้โอ้ไปก็ได้ไปก็ได้
เคนะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
เร็วๆ ไหนมาดูสิ ท่าแท้จะเป็นยังไง
เออเปรี้ยวไม่อยู่ เฮ้ยหมวกนี่สวยอ่ะอยากลองดูโอ้
โอ้
ผ้าพันคอก็เลิศน่ะ เสื้อสีชมพูด้วยชอบชอบ
Oh my god รับไม่ได้
สาวเปรี้ยว ขอเห็นด้วยตาตัวเองเลยจะดีกว่า ซ่อนกล้องเอาไว้ แล้วหาของสวยๆงามๆมาล่อ เท่านี้แหละอาการออก
ขนลุกขนพองอีแย่ผู้ชายหายไปไหนหมดเนี่ย
สาวก๋ากั่น
อืมนี่โทโท
ว่าไงก๋อ
หิวข้าวปะ
หืม ไม่รู้จะอ่านหนังสืออ่ะ
อุ๊ย ตายแล้ว
ตรงนี้น่าสวยจัง
ทำไม นิ้วกรีดกรายซะขนาดนั้น
อืมกระดาษเขาดีนะ
อ๋อ อ่ะอย่างนี้ขอพิสูจน์หน่อยดีกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่มั่นใจเลย
อืม เฮ้ยมาอยู่มาอยู่แล้ว หน้าที่คั่นไว้นี่ไงโอ้ยพระเจ้า มันแน่นอย่างนี้นะโอ้ย ข้างบนข้างล่างแน่นเท่ากันเลยอู้ บ้าอืม แน่นเปรี้ย ขอใกล้ๆชิดแนบหน้าเลยกัน อ้ายว้ายไฟดับว้าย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 โอ้ยตกใจโอ้ยโอ้ยแม่เราเอ้ยเธอเล่นอะไรเนี่ยหือเล่นอะไรเนี่ยอืม
ตุ๊ด ตุ๊ดชัวชัว
แกล้งปิดไฟหลอกเป็นผีให้สะดุ้งเฮือกซะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเวลาตกใจเนี่ย จะว้ายหรือจะเฮ้ย วิธีนี้เด็ดนะ ขอบอก
กรีดสาวแตกกว่าเราอีกอ่ะ
ชอบแกล้งกันนะตัวอืม
เจ็บ
ลืมตัวเฮ้ย